ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวที่บาร์ตอนเดียวครับ กระบะบรรทุกเข้าไร่เข้าสวนครับ เป็นปีสามแปดนะครับปีหนึ่งเก้าเก้าห้าครับ กระทะบรรทุกครับขอบสิบสี่ แหนบเสริมนะครับ เสริมมาหกเจ็ดแผ่นพร้อมใช้งานมีคอกด้วยครับ กระบะแม็กไลเนอร์ครับ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ปียี่สิบสองนะครับ แอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power ครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์เดิมครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยครับ พวงมาลัย power นะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ ภายในครับเบาะไม่ขาดนะครับแอร์เย็นนะครับ ครับคันนี้เปิดราคาไว้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า หก หก สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ครับผมครับ